เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ ฮอนด้าซีวิค ครับ ซีวิค โฉม4ดอเครื่องเกียร์ดี สียังสวยครับ รถบ้านเดิมๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบ พร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับคันนี้ เป็นสีน้ำเงินกรมท่าครับ เล่มครบ ชุดโอนครบนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนักครับ สีสันก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ มีซีดมีด้านบ้าง ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาไปขับใช้งานคุ้มๆ เครื่องดีมากพร้อมใช้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้ เป็นเกียร์ธรรมดาหน้าต่างมือหมุน ของโดยสารก็ตามนี้เลยครับ ด้านหน้าหุ้มไว้ ด้านหน้าหุ้มเบาะไว้ครับ ด้านหลังเป็นเบาะหนัง ห้องเครื่องเดิมๆ คันหน้ารอยพับยังอยู่ครบครับ รูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนัก เครื่องเป็นเครื่องคาบูครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิก สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ราคาที่ 32,000 บาทครับ ราคามอไซค์กันแดดกันฝน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ